สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์กลักไม้ขีดนะครับ เราจะมาศึกษาสภาพเนื้อหากันนะครับ ผมไม่ได้ว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ แต่เนื้อหามวลสารนี่ค่อนข้างไปทางพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เราจะสังเกตเห็นพิมพ์ทรงองค์พระนี่จะคมสันเด่นชัดเจนนะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์ทั้งสองด้านนี่ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนี่อ่อนช้อยสวยงามพิมพ์ทรงองค์พระนี่ชัดเจนนะครับ ส่วนด้านข้างนี่ก็จะหนานะครับ เราจะเรียกว่าพิมพ์กลักไม้ขีดนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ส่วนด้านหลังนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ ด้านหลังนี่จะเป็นหลังกาบหมากนะครับ หรือเป็นหลังกระดานกดปาดด้านหลังนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อมวลสารนะครับลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อด้านหน้าสังเกตเห็นนะครับ เนื้อหานี่ค่อนข้างไปทางพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ วรรณะก็จะออกขาวอมเหลืองพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะย่นเนื้อหาจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวค่ำนี้เรามาศึกษาเนื้อหานะครับ ผมไม่ได้ว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เรามาศึกษาสภาพเนื้อหาเราจะสังเกตเห็นนะครับ มวลสารนี่โรยตัวกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับ พระเกศนี่จะเรียวแหลมแทงทะลุซุ้มนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ เนื้อหานี่วัดระฆังนะครับ เกตเห็นนะครับ ไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ผมไม่ได้ว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ สังเกตเห็นมวลสารนะครับ เห็นตรงนี้จะเป็นซากของดอกไม้นะครับ ด้านข้างเห็นนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อจะยู่จะยับจะย่นตามกาลเวลานะครับ องค์นี้เนื้อจะแก่ปูนเปลือกหอยสุกนะครับ ส่วนด้านหลังสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ให้องค์พระเป็นองค์ตัดสินนะครับ ผมไม่ได้ว่าพระองค์นี้แท้นะครับ เรามาศึกษาสภาพเนื้อหานะครับ องค์นี้จะค่อนข้างไปทางพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เกศมวลสารลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ด้านข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เกศเห็นนะครับ ผิวพระนี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ คำนี้เรามาศึกษาสภาพเนื้อหานะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ หรือผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ แฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจใน Facebook นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนไหนสิ่งไหนผม อธิบายผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นนะครับ เนื้อหานี่จะเหนอะจะหนึกจะนุ่ม เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มและบุคคลนะครับ เอาของสนามออกมาเล่นหรือของเลียนแบบนะครับ มาเปิดแบ่งปันราคาจับต้องได้นะครับ ไม่มีหรอกนะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ จะมีหรือครับอย่าง พระสมเด็จ วัดระฆังนะครับ มาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้องค์ละพัน 2,000 ถึง 5,000 ความเป็นไปได้มันจะมีหรือครับ ไม่อยากให้ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับและต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มของบุคคลนี้นะครับเขาไม่ได้มองพวกท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น FC นะครับ เขามองพวกท่านเป็นแค่เหยื่อนะครับ ค่ำนี้เรามาศึกษาสภาพพื้นผิวตามหลักความเป็นจริงนะครับ ผมไม่ได้ว่าองค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์กลักไม้ขีดไม่มีในประวัตินะครับ ส่วนมากจะเล่นหาตามกลุ่มนะครับ อนุรักษ์นะครับเรามาศึกษากันนะครับ มวลสารด้านข้างนี้จะเยอะหน่อยนะครับ พื้นผิวพระนี่ยู่จะย่นนะครับ ส่วนด้านหลังสังเกตเห็นนะครับ ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านหลังนะครับ ด้านข้างนี้ด้านนะครับ ด้านหน้า โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่กลักไม้ขีด สวัสดีมีความสุขทุกท่านยามค่ำครับ